สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายแดงก็มาเข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ยายแดงก็เฮ็ดเมนูกุ้งแช่น้ำปลาเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็ได้เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะน้ำจิ้มยายแดงก็ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ กุ้งนี่ยายแดงก็ ล้างด้วยน้ำเกลือไว้สะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิมาจัดใส่จานเนาะจ้ะ กุ้งยายแดงก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะจ๊ะพี่น้องเย็นๆเนาะค่ะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ค่ะยายแดงก็ได้จัดใส่จานแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้ยายแดงก็สิ ใส่กระเทียมต่อเลยเนาะจ้ะ กินกระเทียมนำเนาะจ้ะพี่น้อง ป้องกันหวัดเนาะค่ะ ค่ะจานแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะเขาก็มาเริ่มจานที่สองกันนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะจานที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็ จัดกุ้งใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง จัดสองจานเนาะจ้ะ ที่นี้เราก็มาเตรียมน้ำจิ้มเนาะจ้ะ น้ำจิ้มนี้ยายแดงก็ตำรสเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะน้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ยายแดงก็สิเพิ่มสีสันอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ อุ๊ย ค่ะยายแดงก็ จัดกุ้งใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็จัดสองแบบเนาะค่ะ กินกับน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะค่ะแล้วก็กับกระเทียมนำเนาะจ้ะ ผักก็สิมีแครอทกะหล่ำแล้วก็มะระจีนผักสะระแหน่กระเจี๊ยบนำเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะมาเด้อจ้ะมากินกุ้งแช่น้ำปลานำยายแดงเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย